ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นกล่าวนำ หนึ่ง จุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาคุณสมบัติหรือประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่ง สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ความดันและ Head Pressure and Head หนึ่งจุดหนึ่ง ความดันของบรรยากาศ Atmospheric Pressure ความดันของบรรยากาศ เป็นอัตราส่วนระหว่างน้ำหนักของบรรยากาศต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่บนบนพื้นผิวโลก การวัดความดันมีสองลักษณะดังแผนผังที่อยู่ข้างล่างนี้ ขั้นที่ สอง ขั้นเตรียมดำเนินการ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ชุดทดสอบเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งจำนวนหนึ่งเครื่อง นาฬิกาจับเวลาจำนวนหนึ่งเรือน เหยือกน้ำจำนวนหนึ่งใบ ผ้าเช็ดมือจำนวนหนึ่งผืน ปลั๊กไฟจำนวนหนึ่งอัน สายยางจำนวนหนึ่งเส้น ขั้นที่ สาม ขั้นดำเนินการทดลอง หนึ่ง เตรียมชุดทดสอบเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่ง สอง เติมน้ำลงในถังเก็บจนกระทั่งระดับน้ำต่ำกว่าขอบถัง ประมาณ สิบ เซนติเมตร สาม เปิดวาล์วด้านทางออก Discharge ของเครื่องสูบน้ำ สี่ เปิดสวิตช์ power ของตู้สวิตช์บอร์ด ห้า เช็คว่าอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ความถี่สูง โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกา หก กดปุ่ม run ที่อินเวอร์เตอร์อุปกรณ์ทั้งหมด เช่นจอ วัดความดันด้านดูดด้านส่งอัตราการไหลความเร็วรอบ ปั๊มและแรงบิดควรจะอ่านค่าศูนย์ เจ็ด เปิดวาล์วด้านทางออก Discharge ของเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งในตำแหน่งเปิดสุด แปด ปรับอินเวอร์เตอร์เพื่อตั้งค่าความเร็วมอเตอร์ไปที่ สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาที เก้า หมุนรีวาทางออก Discharge ของท่อส่งน้ำจากเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งเพื่อเพิ่มความดันขาออกเป็น ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร สิบ ปรับคันหมุนแขนวัดแรงบิดให้ดึงกลับมาอยู่ในแนวระดับ โดยดูจากระดับลูกน้ำ ต้องอยู่ในช่องสเกล ดังภาพประกอบบันทึกข้อมูลต่างๆ สิบเอ็ด หมุนรีวาล์วเพื่อเพิ่มความดันขาออก Discharge เครื่องสูบน้ำ โดยเพิ่มครั้งละ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร จนกระทั่งถึงความดันสูงสุด วาล์วปิดสุด และบันทึกข้อมูลตามข้อ สิบ สิบสอง ทำซ้ำตามข้อ แปด ถึงข้อที่ สิบเอ็ด โดยปรับความเร็วจาก สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาที เป็น สองพันห้าร้อย สองพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที และปรับความดันด้านขาออกที่จุดเริ่มต้นของแต่ละความเร็วรอบจาก ศูนย์จุดแปด เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก และ ศูนย์จุดห้า ตามลำดับ สิบสาม ปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์ที่ตู้สวิตช์บอร์ดเพื่อหยุดการทำงานของมอเตอร์ สิบสี่ ปิดสวิตช์ power ของตู้สวิตช์บอร์ดเมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบ สิบห้า ทำความสะอาดและจัดเก็บอุปกรณ์เครื่องทดสอบให้เรียบร้อย ตารางบันทึกผลการทดลอง วิธีการคำนวณ กราฟผลการทดลอง ขั้นที่ สี่ ขั้นเสนอผลการทดลอง ผลการทดลองการทดสอบเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งที่ใช้ความเร็วรอบ สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาที โดยมีข้อมูลเกี่ยวกับแรงดัน แรงบิด ปริมาณน้ำ เวลาที่ใช้ อัตราการไหล กำลังไฟฟ้าที่ใส่เข้าไป กำลังไฟฟ้าที่ออกมาและประสิทธิภาพของเครื่องสูบ จากการทดลองพบว่าเมื่อความดันที่จ่ายเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดห้าแปด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ไปจนถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร อัตราการไหลของน้ำลดลงจาก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปดห้า ลิตรต่อนาที เหลือเพียง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้า ลิตรต่อนาที ขณะเดียวกันประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำก็มีการเปลี่ยนแปลง โดยเมื่อความดันที่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร เครื่องสูบน้ำมีประสิทธิภาพสูงสุดที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีการลดลงของประสิทธิภาพเมื่อความดันที่จ่ายสูงขึ้นไปถึง สอง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร นอกจากนี้ยังพบว่ากำลังงานที่จ่ายเข้าเครื่องสูบน้ำมีแนวโน้มลดลงตามความดันที่จ่ายที่เพิ่มขึ้น จาก ห้าร้อยสิบหกจุดสองเจ็ด วัตต์ที่แรงดัน ศูนย์จุดห้าแปด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ลดลงเหลือ สามร้อยสิบแปดจุดแปดเจ็ด วัตต์แรงดัน สองจุดศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ขณะที่กำลังงานที่ส่งออกสูงสุดอยู่ที่ความดัน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งเป็นค่าประสิทธิภาพสูงสุดของเครื่องสูบน้ำในการทดลองนี้ ขั้นที่ ห้า ขั้นอภิปรายและสรุปผล การทดลองเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งจะเห็นได้ว่าเมื่อแรงดันที่แตกต่างเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดหกหนึ่ง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ไปจนถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร อัตราการไหลมีแนวโน้มลดลงจาก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปดห้า รอบต่อนาทีที่แรงดันต่ำสุดไปจนถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้า รอบต่อนาทีที่แรงดันสูงสุด ในขณะเดียวกันกำลังไฟฟ้าที่ใส่เข้าไปลดลงจาก ห้าร้อยสิบหกจุดสองเจ็ด วัตต์ไปจนถึง สามร้อยสิบแปดจุดแปดเจ็ด วัตต์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเครื่องสูบน้ำต้องทำงานหนักขึ้นเมื่อแรงดันสูงขึ้น เมื่อพิจารณาประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำพบว่าประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ที่แรงดัน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งมีประสิทธิภาพ สามสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากนั้นประสิทธิภาพมีแนวโน้มลดลงเมื่อแรงดันเพิ่มขึ้นหรือแรงดันลดลง สรุปผลการทดสอบเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งที่ความเร็ว สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีพบว่าอัตราการไหลและประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำมีความสัมพันธ์กับแรงดันที่แตกต่าง โดยที่แรงดันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำงานของเครื่องสูบน้ำนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงสุดที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่รับชม